แพรทำไมนั่งคนเดียวอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตัดผมใหม่ทำสีผมใหม่สวยอะเนี่ย
อืม ก็แหง่อยู่แล้วล่ะเฟิร์ส คนกำลังเตรียมตัวเป็นนางเอก
เฮ้ยนางเอกอะไรอ่ะ
เรื่องแก้วหน้าม้า
เตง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 ติงเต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 ง ว่าแต่เป็นแก้วหน้ามาเนี่ยนะวันนี้เฟิร์สจะไปสมัครชมรมละครเพราะว่าจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปค่อยคว้าเอามาดังใจฝันจะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ โฮโว
ถูกต้องแล้วเฟิร์สต้องอยู่ในแสงไฟเท่านั้นนะ
ใช่แพร
ถ้าเฟิร์สไม่อยู่ในแสงไฟเนี่ยคนดูเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเฟิร์สเลยนะ เพราะว่า <laughs> มันมืดไงเฟิร์สก็ต้องยิงไฟนิดนึงช่วยช่วยให้แบบเห็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
แพรตลอดเลยนะนี่ผิวไม่ไม่ได้ค้ำนะเขาเรียกว่าผิวสีแทนรู้ป่ะ
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อวานเพื่อนของใบตองมาเขาบอกว่าเฟิร์สเกิดมาเพื่อเป็นนางเอกเท่านั้นน่ะ
อืม อืมอืม อ๋อ นี่แสดงว่าอยากเป็นนางเอกจนตัวสั่นใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าหลักฐานเนี่ยมันฟ้องอยู่บนใบหน้าไงต้องรบกวนแพรล่ะช่วยหน่อยเพราะว่าเฟิร์สอยากขี้เหร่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 ห้ามสิห้ามสิ
อือหืออือหืออือหือ อืม พอ พอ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 